ดูเลยละ ทำไมนะ ตอนนี้เอวกูใช้งานไม่ได้อย่างนั้นเหรอ งั้น ฉันใช้เองแล้วกัน อะไรกัน ฮะทำไมโพสต์ของฉันถึงใช้งานไม่ได้ล่ะ <laughs> ไฮเปอร์วุฒกีดะเป็นเกมชั้นเลิศที่สุด ที่การโจมตีไม่มีผลต่อตัวพระเอกยังไงล่ะ โพสต์ของแกก็ไม่มีความหมายกับฉันอีกต่อไปแล้ว <laughs> อ๋อเหรอ มันมีผลกับฉันแค่10 วิเองอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ตามกระชับสวยนี่ ขอโต้ไปก่อนกันแล้ว ไฮเปอร์วุฒกีหายไปไหน เอากาชาของฉันคืนมานะ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be grand. You can keep it.